สวัสดีครับผมคิงก่อนบ่ายนะครับฝากถึงเจ้าภาพห้าสิบกว่างานที่โดนเทงานไปนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับหากท่านไม่รังเกียจนะครับผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับท่านนะครับ ดีกรีของผมนะครับเคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซนะครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงขอบคุณทุกคนที่ยัง
คุณผู้ชมคะคิงก่อนบ่ายค่ะฝากถึงเจ้าภาพนะคะเนี่ยจ้างผมได้นะยินดีรับงานแทนหลังจากที่โชครถแห่เนี่ยเทงานคู่กับคุณบอลเชิญยิ้มนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ากระแสนี้เนี่ยมันดังมากๆคุณผู้ชมคะกระแสดราม่าระหว่างโชครถแห่กับบอลเชิญยิ้มนะคะเดินทางมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าโชคเนี่ยเขาออกมาประกาศขอยกเลิกงานที่รับงานคู่ไว้กับบอลเชิญยิ้มกว่าห้าสิบคิวคุณผู้ชมเนื่องจากว่ารับแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวนะคะรวมถึงการแสดงบนเวทีเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเนาะจึงทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ค่ะทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลแล้วก็ในโลกออนไลน์อย่างมากๆเลยนะคะรวมถึงมีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะเพราะว่าคุณคิงณภัทรชุ่มจิตตรีหรือว่าคิงก่อนบ่ายค่ะนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงขึ้นแท่นการเป็นตลกก๊อปปี้โชว์จากการเลียนลักษณะท่าทางแล้วก็เลียนเลียนเสียงของศิลปินชื่อดังต่างๆได้แบบเหมือนสุดๆเลยนะคะเขาเองก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok ค่ะระบุข้อความว่าถ้าท่านเจ้าภาพดูอยู่ขอได้โปรดพิจารณาไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับผมคิงก่อนบ่ายนะครับฝากถึงเจ้าภาพห้าสิบกว่างานที่โดนเทงานไปนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับหากท่านไม่รังเกียจนะครับผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับท่านนะครับ ดีกรีของผมนะครับเคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซนะครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงขอบคุณทุกคนที่ยังรักผมขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้นะเพื่อนๆนะถึงแม้ผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมก็กล้าเล่นนะครับผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับชื่อเพลงเคยเลวถึงแม้จะไม่ดังแต่ก็ตั้งใจทำนะครับแล้วก็ ผมทำได้หลายเสียงนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับไม่เหมือนแต่กล้าครับหรือว่าจะเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนใช่ไหมพอทำไปแล้วมันก็ได้ความสุข
ไอ้ใช่ฉันชอบดูไอ้เนี่ยมันกล้ามาก
ถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไก่ให้กับท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะหนุ่มคิงก่อนบ่ายเองเนี่ยก็ได้กล่าวนะคะว่าสวัสดีครับผมคิงก่อนบ่ายนะครับฝากถึงเจ้าภาพห้าสิบกว่างานที่โดนเทไปนะครับผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับหากท่านไม่รังเกียจผมยินดีจะไปสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ท่านนะครับดีกรีของผมเนี่ยเคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซถึงแม้ว่าผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมกล้าเล่นผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับชื่อเพลงเคยเลวแต่ว่าถึงแม้มันจะไม่ดังเนี่ยแต่ก็ตั้งใจทำนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยทำได้หลายเสียงนะครับแล้วก็มีการเลียนแบบให้ดูอย่างที่เห็นนะคะจากนั้นก็มีการบอกต่อค่ะว่าไม่เหมือนแต่กล้าครับถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไก่ให้กับท่านด้วยครับขอบคุณครับงานนี้ค่ะเรื่องราวดังกล่าวนะคะก็เลยกลายเป็นกระแสไวรัลในเวลาเพียงสองชั่วโมงมียอดวิวกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมแถมไม่พอค่ะ ยังมีชาว TikTok เขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามนะว่าอุ๊ยไอ้ยะเข้าท่านะเนี่ยโชว์ความสามารถขนาดนี้ถ้าเจ้าภาพไม่จ้างจะงงมากเลยนะบางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอเคเลยนะจ้างคิงคุ้มกว่าอีกครับเจ้าภาพครับจัดไปครับคุณคิงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเชียร์พี่คิงมากๆนะครับเจ้าภาพเนี่ยโปรดจ้างงานด่วนๆเลยรับประกันความฮาแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยต่างพากันเชียร์คุณคิงเป็นแถวเลยค่ะยังไงก็ตามนะคะถ้าหากว่าเจ้าภาพเห็นใจเนี่ยก็พิจารณาคุณคิงไว้ก็ได้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม